จ้ามื้อนี้แม่ใหญ่เราสิผัดผัดหยังยาย ผัด
กุ้งกุ้งผัดผงกะหรี่
กุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ
อืมกระทายนั่น
อืม เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ใหญ่โอ้ ยายผัดเองเด้อมื้อนี้พี่น้อง เป็นคนผัด
อืม
เป็นคนผัดบ่ นี่มันสารว่าอยากออกกล้อง โอ้ โหโห กุ้งบักโตบักบะหึ่มบะห่ำเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ผัดอยู่ยโสนะคะเด้อมาบ้าน พุ่นละสงกรานต์แล้วข่อยจังสิกลับคืนนครกรุงเทพข่อย
อืมกุ้งยโสติ
เออ ผัดกุ้งยโสนะ
เดี๋ยวนั่งแล้วก็อันเฮ็ดปู
อืม อืม ไม่ได้ ไปแต่กินบ่ป้า ยายอย่าให้มันสุกหลายให้มันสุกพอประมาณ
มันสุกแล้วมันสิขี้ไหล
ว่าไรดอกแซ่บแซ่บอร่อยนะคะ ร่วมกันลงไปนะคะน้ำพริกเผาไข่นม แล้วก็ผงกะหรี่เนาะตาปืนคู่นะคะบ่ได้โฆษณาให้เขาเด้อแต่ว่ายี่ห้อนี้อร่อย อืม เครื่องปรุงยายลงเรียบร้อย ไฟบ่เข้าบ้านบ่แห้งได้
มันไฟบ่แห้งนี่ล่ะ
เนาะไอ้คือบ่เปลี่ยนเตาวะ
เปลี่ยนไปใส่
เอาเตานี้ไปข้างในเอาเตาโน้นออกมา
บ่มันอันใส่อันนั้น
บอกพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่ดิ เรื่องเออเฮ้อแต่ว่ากล้องข่อยบ่อำนวยอวยไส้ อืม แซ่บโลด รสชาติ กำลังเป็นตาแซ่บ ใส่น้ำมันหอยนะคะจะลืมใส่น้ำมันหอยแต่ทุกอย่างปรุงลงในนี้หมดแล้ว พอแล้วยายเดี๋ยวมันจะเค็ม
ลืมลืม
คลุกเคล้าคลนให้เข้ากัน ยายเฮ็ดแซ่บเด้ยายเฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บ
ไม่แซ่บ
มาจากคุณเด้เนี่ยจะบอกให้ยายเคยไปผัดให้ฝรั่งเขากินนะ ที่เมืองนอก ยายไปทำงานอยู่ที่โน่น ยี่สิบปีนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ผักใส่ยาย เอาต้นหอมใบขึ้นช่ายใส่ลงไปค่ะ
ก็อร่อยแล้ว
โอ้พี่น้องเสร็จเรียบร้อย น่ากินไหมคะ กับข้าวหลายหลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กับข้าวมีทั้งแบบไทยแบบภาคอีสานเฮาเนาะ เพราะว่าข่อยบ่ว่าลาวเด้เพราะข่อยเป็นคนไทยภาคอีสาน มีซุปบักเขือก็มีอยู่บนโต๊ะพู้น แซ่บแล้วข่อยซิมเบิ่ง อร่อย มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน สวัสดีจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ